สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสำหรับแบบฝึกที่สองนะครับ แบบฝึกตรีโกณมิติของมุมลบสามร้อยหกสิบองศาถึงสามร้อยหกสิบองศาครับ คลิกเข้าไปทำแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ quiz สอง quiz สองนะครับ โดยมุมที่โจทย์ให้มาก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่ลบสามร้อยหกสิบนะครับถึงสามร้อยหกสิบองศานะครับ ก็คือช่วงหนึ่งวงกลมนี่เอง หมุนหนึ่งรอบแบบทวนเข็มและตามเข็ม มุมนี้คือศูนย์องศาถ้าเราหมุนทวนเข็มไปจนครบหนึ่งรอบเนี่ยก็จะได้มุมสามร้อยหกสิบองศานะครับ หรือถ้าเราเริ่มจากมุมนี้ศูนย์องศา และเราหมุนตามเข็มนะครับครบหนึ่งรอบเราก็จะได้มุม ลบสามร้อยหกสิบองศานะครับอ่าก็คืออยู่ในช่วงหนึ่งวงกลมนี่เอง อ่ะเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ โดยแบบฝึกที่สองเนี่ยก็จะคล้ายๆแบบฝึกที่หนึ่งนะครับชื่อฟังก์ชันก็อ่านสามตัวหรือห้าตัวเหมือนเดิมแต่มุมก็จะไม่ เป็นเหมือนอันที่หนึ่งแล้วนะครับรอบนี้เราจะใช้วงกลมหนึ่งหน่วยแบบเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ใช้แบบไหนดีอ่ะสมมุติใช้แบบนี้ สูตรก็จำเหมือนเดิมนะครับ cos x sin y แทน cosec sec cot ก็เหมือนเดิมเลยนะครับแทนคือ sin cos y ส่วน x cosec คือหนึ่งส่วน sin หนึ่งส่วน y sec คือหนึ่งส่วน cos หรือหนึ่งส่วน x cot คือ cos ส่วน sin หรือ x ส่วน y นะครับ เราไปดูตัวอย่างโจทย์กันครับ ข้อที่หนึ่ง sin ลบสิบเอ็ดพายส่วนหกอ่าเรามาทำความรู้จักกับมุมลบมุมบวกกันนะครับ มุมบวกก็คือ มุมที่เราวัดแบบทวนเข็มนะครับ มุมที่เป็นบวก ก็คือมุมที่เราวัดแบบทวนเข็มนาฬิกา แต่มุมที่เป็นลบ คือมุมที่เราวัดแบบตามเข็มนาฬิกานะครับ อย่างเช่นโดยเริ่มวัดที่จุดนี้นะครับจุดหนึ่งศูนย์ ทุกๆครั้งนะครับเริ่มที่จุดนี้ สมมุติเราวัดหมุนไปแบบนี้จนถึงจุดนี้หยุดที่จุดนี้ มุมที่ เขียวๆตรงเนี้ย เส้นโค้งๆสีเขียวๆนี่ก็คือมุมที่มีขนาด บวกพายส่วนสี่ บวกสี่สิบห้าองศานั่นเองนะครับแบบนี้ แต่ถ้าเรา วัดจากจุดนี้เหมือนเดิม จุดหนึ่งศูนย์แต่หมุนตามเข็มลงมาแบบนี้นะครับสมมติมาถึงตรงนี้เลย มันจะเป็นมุมขนาดเท่าใดนะครับ อ่าเราก็ดูมันเทียบจุดนี้เทียบได้กับจุดอันนี้ของข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นหกสิบองศา ถ้าเราวัดขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ แต่รอบนี้เราวัดตามเข็มลงมาแบบนี้นะครับดังนั้นมันก็เทียบได้กับหกสิบแต่ดันเป็นมุมลบแทน ลบหกสิบองศานะครับ อีกครั้งนะครับ อ่าสมมติวัดลงมาตรงนี้ปั๊บ ตรงนี้เทียบได้กับอะไรก็เทียบได้กับมุมนี้ครับสามสิบองศา เราวัดตามเข็มก็ลบสามสิบองศาครับตรงนี้ อ่า ขณะเดียวกันถ้าเราวัด จนข้ามไปข้อนั้นสี่เลยจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง สมมติเราอยู่ตรงนี้นะครับเราวัดไปเลยปึ๊บจนถึงมุมนี้นะครับ มุมนี้จะชื่อว่าอะไร ในเมื่อเราวัดทิศทางนี้ตามเข็ม เราก็ดูเทียบกับข้างบนนะครับว่าข้างบนมุมอะไร ข้างบนเป็นมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ ถ้าเราวัด ตามเข็มลงมาแบบนี้ มุมนี้จะชื่อว่า ลบหนึ่งร้อยยี่สิบองศาครับ อ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างการวัดมุมแบบลบ วัดตามเข็ม การวัดแบบบวกทำยังไงก็วัด ทวนเข็มนะครับ นี่ก็วัดไปเลยวัดถึงตรงนี้ก็พายส่วนหก วัดไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ก็มุมขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบองศา หรือสองพายส่วนสามเรเดียนนะครับ นี่ สังเกตว่าวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยเขาจะแสดงมุมในเป็นบวกเท่านั้นนะครับมุมลบไม่แสดงนะ ตัวอย่างที่เอามาตรงนี้นะครับ อ่ะดังนั้นก็เลยมีสูตรลัดอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราอยากหามุมลบเนี่ยเราก็หามุมบวกก่อนอย่างเช่นเราอยากหามุมลบพายส่วนสาม ก็ให้เราหาพายส่วนสามก่อน แล้วก็สะท้อน กับแกน x ครับ สะท้อนข้ามแกน x นะครับ สมมติเราหาอยากหาลบพายส่วนสามเราก็หาพายส่วนสามก่อนพบว่าอยู่ตรงนี้ สะท้อนข้ามแกน x ครับ ปึ๊บก็กลายเป็นมุมนี้นะ ตรงนี้ก็คือมุมลบพายส่วนสามครับ หรือก็คือมุมห้าพายส่วนสามนั่นเองตำแหน่งเดียวกัน นี่ตัวอย่างการหามุมลบอีกแบบหนึ่ง อย่างเช่นเราอยากหามุม อยากหามุม เจ็ดพายส่วนหก อ่าเจ็ดพายส่วนหกอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ครับเจ็ดพายส่วนหกอ่า ถ้าเราอยากหามุมลบเจ็ดพายส่วนหกล่ะ เราก็หาเจ็ดพายส่วนหกให้เจอครับแล้วก็สะท้อน ข้ามแกน x อ่าเจ็ดพายส่วนหกอยู่ตรงนี้เราก็สะท้อนข้ามแกน x ครับขึ้นไปก็จะได้ตรงนี้ครับ แสดงว่าจุดจุดนี้ก็คือมุมลบ เจ็ดพายส่วนหกครับ อ่าสรุปอีกที มุมที่เขาแสดงในตัวอย่างนี้เป็นมุมแบบบวกนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่มีมุมแบบลบเลย นี่นะครับ มุมเหล่านี้เป็นมุมแบบบวกหมด ถ้าเราอยากได้มุมลบอ่ะทำไงอย่างเช่นข้อแรกของเราเลยครับ ลบสิบเอ็ด slash หกหมายถึงลบสิบเอ็ดพายส่วนหกนะครับลบสิบเอ็ดพาย slash หกตัวนี้ คือลบสิบเอ็ดพายส่วนหกอ่าหน้าที่ของเราก็คือไปหาสิบเอ็ดพายส่วนหกครับแล้วสะท้อนข้ามแกน x หาสิบเอ็ดพายส่วนหกครับอยู่ตรงไหนเอออยู่ตรงนี้ คือจุดนี้ แล้วสะท้อนสะท้อนข้ามแกน x ครับ ขึ้นไปเป็นจุดนี้ครับ อ่าตรงนี้แหละครับคือมุมลบสิบเอ็ดพายส่วนหกหรือก็คือมุมพายส่วนหกของเรานี่เอง โอเคนะครับอ่าพร้อมเลยหาเลยครับ ไซน์ลบสิบเอ็ดพายส่วนหกอ่าไปที่มุมลบสิบเอ็ดพายส่วนหกหาไซน์ไซน์ก็คือ y cos x sin y สิบเอ็ดพายส่วนหกลบสิบเอ็ดพายส่วนหก cos x sin y หนึ่งส่วนสองครับ ยังจำได้นะครับ cos x sin y ต่อไป sin ลบสามร้อยอ่ามีลบอีกแล้ว เหมือนเดิมครับหาสามร้อยแล้วสะท้อน ข้ามแกน x ครับ แล้วหา sin sin y อ่าหาสามร้อย สามร้อยอยู่ตรงนี้ครับ สะท้อนข้ามแกน x ปึ๊บนี่ได้เป็นลบสามร้อยครับ ก็คือมุมหกสิบองศาหรือพายส่วนสามเรเดียน ลบสามร้อยอยู่ตรงนี้หา sin cos x sin y ตัวนี้ครับ รูทสามส่วนสองครับ อ่าเรียบร้อยครับ ต่อไปโค cos อันนี้ใช้ cos ไหมดูสิถ้า cos ต้องเป็นโคไซน์นะครับแต่ชื่อมันยาวๆต้องอ่านห้าตัว cosec สามร้อย โอเคอันนี้มุมบวกธรรมดาหาปุ๊บไม่ต้องสะท้อนนะครับหาปุ๊บเจอใช้ได้เลย cosec สามร้อยไปที่มุมสามร้อยครับ สามร้อยอยู่ตรงนี้ครับไม่ต้องสะท้อนนะครับเพราะไม่ใช่มุมลบ cosec สามร้อย cosec คือส่วนกลับของใคร cosec คือส่วนกลับของไซน์ครับหนึ่งส่วนไซน์อ่า สามร้อย cosec คือหนึ่งส่วนไซน์ cos x sin y นี่คือส่วนกลับของเจ้านี่ครับ อ่าโอเคสามร้อยอยู่ตรงนี้นะครับ หา cosec cosec ก็คือหนึ่งส่วนไซน์หรือหนึ่งส่วน y หนึ่งส่วน y y ของเราคืออะไรนะตรงนี้ y ของเราคือพิกัดนี้ครับ พิกัดหนึ่งส่วนสองลบรูทสามส่วนสอง y คือค่า ลบ รูทสามส่วนสองครับ แต่ cosec ก็คือหนึ่งส่วน y ดังนั้นก็เป็นหนึ่งส่วนตัวนี้ครับนี่คือ y ของเรานะ สรุปนะ cosec คือหนึ่งส่วน sin หรือหนึ่งส่วน y เราอยากหา cosec สามร้อยก็หนึ่งส่วน y นะครับ y หน้าตาแบบนี้นี่ แล้วก็หนึ่งส่วน y ของเรา อันนี้ทำยังไงก็ทำเหมือนเดิมก็ได้ครับหนึ่งหารด้วยเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน กลายเป็นสองส่วนลบรูทสามครับหนึ่งคูณอะไรก็ได้เท่าเดิมตัดทิ้งได้ เหลือสองส่วนลบรูทสามครับ ส่วนติดรูท อ่าเอารูทส่วนคูณ ตลอด ทั้งเศษและส่วน ข้างบนก็คูณกันนะครับสองคูณรูทสามได้สองรูทสามข้างล่างคูณกันลบรูทสามคูณรูทสาม รูทสามคูณรูทสามได้สามครับ ซึ่งมาจากรูทเก้ารูทเก้าถอดรูทเป็นสามอ่ะได้ลบสามครับ เช็คดูว่าตัดได้ไหม สองกับสามตัดไม่ได้ถามว่าสามตัดกับสามตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับเพราะว่าสามตัวนี้อยู่ในรูทแต่สามตัวนี้อยู่นอกรูทนะครับตัดกันไม่ได้นะจะตัดได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยอยู่นอกรูทเหมือนกันหรือในรูทเหมือนกันนะครับแต่ก็ปรากฏว่าสอง สามตัดกันไม่ได้อยู่แล้วก็ตอบแบบนี้เลยลบเนี่ยเราก็เปลี่ยนที่ได้เอาไว้ตรงกลางหรือข้างบนก็ได้นะครับสมมุติเอามาไว้ตรงกลาง คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น ลบสองรูทสามส่วนสามครับ ยาวๆเลย อ๋อช้อยไม่มีนะครับแสดงว่าช้อยตอบแบบส่วนติดรูท แสดงว่าช้อยตอบแบบนี้เลยครับสองส่วนลบรูทสามหรือลบสองส่วนรูทสามนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ก็ดู choice อีกทีนะครับว่า choice ตอบแบบไหนตอบแบบส่วนติดรูทหรือส่วนไม่ติดรูทนะครับส่วนติดรูทก็คือเราคูณกันเสร็จหารกันเสร็จตัวนี้ตอบได้เลย แต่ถ้า choice แบบ ไม่ ไม่มีส่วนติดรูทก็จะตอบแบบนี้ครับลบสองรูทสามส่วนสาม ต่อไป อ่ะแทนเจนลบห้าพายส่วนสี่มุมลบมาอีกแล้วหาห้าพายส่วนสี่สะท้อนแกน x ห้าพายส่วนสี่ ห้าพายส่วนสี่สะท้อนแกน x ครับจุดแดงๆก็ต้องไปแดงเหมือนกันกลายเป็นมุมสามพายส่วนสี่ครับ เราหาแทนเจนแทนก็คือไซน์ส่วนคอส หรือ y ส่วน x นะครับ ห้าพายส่วนสี่สะท้อนเป็นลบห้าพายส่วนสี่หาแทนแทนก็คือ y ส่วน x ครับไซน์ส่วน cos y ก็คือรูทสอง x ก็คือลบรูทสอง เหมือนกันเลยตัดตัดตัดทั้งหมดก็เหลือหนึ่งนะครับหนึ่งก็เหลือหนึ่งแต่เครื่องหมายยังมีอยู่ลบนะครับตอบลบหนึ่งครับ อ่าต่อไปหาค่า secant ลบพายส่วนสอง ไปหาพายส่วนสองสะท้อนข้ามแกน x แล้วก็หา sec พายส่วนสองอยู่ตรงนี้ครับสะท้อนข้ามแกน x กลายเป็นมุมนี้ครับ หา secant หรือ sec sec ก็คือหนึ่งส่วน cos อันนี้ cos ได้ศูนย์ sec ก็เป็นหนึ่งส่วน cos หนึ่งส่วนศูนย์หาค่าไม่ได้นะครับข้อนี้ตอบหาค่าไม่ได้โอเคครับอ่าอันนี้ตอบว่าหาค่าไม่ได้นะครับหรือ เอ็น เอ ไม่มีค่าไม่นิยามโอเคครับที่เหลือเราก็ทำแบบเดิมนะครับสรุปคือถ้ามุมไหนเป็นบวกเราก็หมุนหามุมที่เป็นบวกเราก็หาตามสูตร x y ข้างบนได้เลยแต่ถ้ามุมไหนเป็นลบเราก็อาจจะหามุมบวกก่อนแล้วสะท้อนข้ามแกน x ก็จะได้มุมลบเราก็หาแบบ x y ตามสูตรข้างบนตัวนี้นะครับแบบฝึกที่สองก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ Test.